สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้พบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าคลิปวิดีโอในครั้งนี้นะคะ ทุกท่านใครไม่ดูนะคะ เสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ซื้อประกันสุขภาพนะคะ ไม่ว่าท่านจะซื้อประกันสุขภาพของบริษัทอะไรก็ตามนะคะ วันนี้นะคะท่านต้องดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้จะพูดถึงนะคะ เปรียบเทียบมาตรฐานประกันสุขภาพนะคะ ที่มีการอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ที่มาดูค่ะในอุตสาหกรรมประกันภัยนะคะ เราจะเห็นว่านะคะ ประกันแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ นั่นก็คือประกันชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัยนะคะ ในฝั่งของประกันชีวิตนะคะ ณ วันนี้มีบริษัทที่ยังคงดำเนินธุรกิจอยู่นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ บริษัทนะคะ และในฝั่งของประกันวินาศภัยก็จะมีทั้งหมด หกสิบสอง บริษัทนะคะ ที่ยังคงดำเนินธุรกิจอยู่นะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูรู้จักสินค้านะคะว่าในแต่ละฝั่งนะคะมีการขายผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของประกันชีวิตนะคะหนึ่งนะคะเขาจะขายผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา สอง ตลอดชีพ สาม สะสมทรัพย์ สี่ แบบบำนาญและ ห้า ประกันชีวิตควบประกันลงทุนนะคะ ส่วนประกันวินาศภัยค่ะ เราจะเห็นว่านะคะ ก็ขายประกันรถยนต์ประกันอัคคีภัยประกันเดินทางประกันโควิด แล้วก็อื่นๆนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่ขายเหมือนกันนั่นก็คือประกันสุขภาพแล้วก็ประกันอุบัติเหตุนะคะ และทั้งสองฝั่งนะคะ หน่วยงานของภาครัฐที่กำกับและควบคุมอยู่นะคะ นั่นก็คือคปภหรือย่อมาจากคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกันภัยนะคะ ก็มีทั้งสองฝั่งที่คปภดูแลกำกับอยู่นะคะ ทีนี้ค่ะทำไมวันนี้เราต้องมาพูดถึงสัญญาประกันสุขภาพ New Health Standard นะคะ เพื่อจะมาแก้ปัญหานั่นเองนะคะ ซึ่งปัญหาในอดีตที่ผ่านมา เราทุกคนก็เคยเจอนะคะ หลายคนก็รู้สึกว่าบ่นกันเยอะมากนะคะ เรามาดูนะคะว่าตัวมาตรฐานฉบับนี้นะคะ จะมาแก้อุตสาหกรรมทั้งระบบของประกันสุขภาพนะคะ ก็คือทุกบริษัทเลยนะคะ จะใช้กฎเกณฑ์และมาตรฐานตัวนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ อันที่หนึ่งนะคะก็จะมาช่วยแก้ปัญหาการเพิ่มเบี้ยจากการเคลมนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่านะคะ ลูกค้าที่มีประวัติการเคลมบ่อยๆนะคะ ก็จะถูกการเพิ่มเบี้ยนะคะ และสองค่ะการปฏิเสธรับประกันในเบี้ยปีต่อนะคะสำหรับลูกค้าที่มีอัตราการเคลมในข้อที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ในปีถัดไปบางบริษัทก็อาจจะไม่รับลูกค้าเป็นลูกค้าประกันสุขภาพต่อนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหาในส่วนนี้ด้วยนะคะและข้อที่สามนะคะก็วิวัฒนาการทางการแพทย์ค่ะที่มีความทันสมัยมากขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าวันนี้นะคะ การผ่าตัดบางอย่างนะคะ ลูกค้าไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็สามารถกลับบ้านได้เลย อันนี้ก็จะมาแก้ไขในข้อนี้ด้วยนะคะ และข้อที่สี่นะคะ ความคุ้มครองเปรียบเทียบยากมากๆนะคะ ท่านเคยเห็นไหมคะ เวลาที่เราเข้าไปที่โรงพยาบาลค่ะ ทางโรงพยาบาลเขาก็จะชี้แจงเลยนะคะ ว่าค่าใช้จ่ายในวันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอะไรบ้างนะคะ และบางครั้งลูกค้าเองค่ะ ก็จะมาเทียบกับกรมธรรม์ก็บางทีหมวดหมู่หรือ ดีเทลรายละเอียดนะคะในกรมธรรม์ก็ไม่ได้อธิบายชัดเจนก็ทำให้ลูกค้าเข้าใจยากนะคะก็เป็นที่มาที่เขาจะมาแก้ปัญหาในส่วนนี้ด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูนะคะเปรียบเทียบมาตรฐานประกันสุขภาพนะคะ มาตรฐานตัวนี้นะคะเขาใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะเพิ่งจะมีการปรับปรุงและแก้ไขปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนี้นี่เองนะคะนี่เรามาดูนะคะในข้อที่หนึ่งเลยนะคะการไม่ต่อสัญญาประกันสุขภาพนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาบริษัทนะคะมีสิทธิ์ที่จะไม่ต่อประกันสุขภาพกรณีที่ลูกค้านะคะมีประวัติการเจ็บป่วยการเคลมบ่อยๆนะคะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกได้นะคะเรามาดูอันใหม่นะคะเราจะเห็นว่านะคะขยายให้นิดนึงเพื่อทุกท่านจะได้เห็นด้วยนะคะ โอเคนะคะ อันใหม่นะคะเราจะเห็นว่าบริษัทประกันไม่มีสิทธิ์ไม่ต่อสัญญาประกันสุขภาพนะคะเว้นแต่นะคะ มีหลักฐานพบว่าผู้เอาประกันภัยไม่แถลงข้อความจริงตอนทำประกันสุขภาพนะคะก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะในส่วนนี้ก็ถ้าใครที่ไม่ได้แถลงก็บริษัทก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกอยู่แล้วนะคะถัดมานะคะข้อสองนะคะก็คือ ผู้เอาประกันภัยเรียกร้องผลประโยชน์จากการรักษาที่ไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์นะคะก็คือบางครั้งก็มีหลาย case study ที่ให้ทางฝั่งประกันชีวิตหรือตัวแทนหรือบริษัทนะคะได้เรียนรู้ว่าบางครั้งลูกค้านะคะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำการ admit หรือทำการรักษาแต่ว่าไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ง่ายๆแล้วกันนะคะแต่ว่าได้มีการเคลมสินไหมเข้าไปนะคะบริษัทก็จะใช้ข้อนี้นะคะมาพิจารณาเพื่อจะไม่ต่อสัญญาประกันสุขภาพนะคะ และในข้อที่สามนะคะเราจะเห็นว่านะคะผู้เอาประกันภัยเรียกร้องค่าชดเชยจากการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลรวมกันทุกบริษัทเกินกว่ารายได้ที่แท้จริงของตนเองนะคะเปรียบเทียบง่ายๆวันนี้ถ้าเรามีรายได้ปีละ ห้าแสน ก็หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะบางคนนะคะมีรายได้เฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ การที่ลูกค้าซื้อประกันสุขภาพก็คือเพื่อจะไปชดเชยในวันที่เราเข้าโรงพยาบาลแล้วรายได้ของเรายังคงมีอยู่ถึงเราถึงต้องซื้อประกันชดเชยรายวันนะคะแต่บางคนนะคะมีรายได้เฉลี่ยแค่วันละห้าร้อยบาทนะคะแต่ซื้อค่าชดเชยหลายๆบริษัทนะคะรวมกันวันละเกือบ สองหมื่น แบบนี้นะคะบริษัทเขาก็จะตรวจสอบว่ามีการโอเวอร์ในเรื่องของการทำประกันค่าชดเชยมากเกินกว่ารายได้หรือไม่นะคะถ้ามันเกินไปบริษัทเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกในส่วนนี้นะคะ อันนี้คือเป็นข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการไม่ต่อสัญญาสุขภาพนะคะที่เรามาดูข้อที่สองนะคะนั่นก็คือการเพิ่มเบี้ยประกันรายบุคคลนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะบริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเบี้ย คนที่เคลมประกันเยอะนะคะนี่คือในอดีตที่ผ่านมานะเรามาดูมาตรฐานใหม่นะคะว่าเขามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะเขาบอกว่าบริษัทประกันไม่มีสิทธิ์เพิ่มเบี้ยนะคะ ถ้าจะเพิ่มเบี้ยต้องขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะก็หลายคนก็อาจจะบ่นแบบเล็กน้อยนะคะซึ่ง การทำประกันสุขภาพก็คือมันการถัวเฉลี่ยความเสี่ยงภัยสมมติวันนี้มีคนทำประกันสุขภาพทั้งหมดหนึ่งร้อยคนนะคะก็หนึ่งร้อยคนเนี่ยค่ะก็เอามาถัวเฉลี่ยค่าเบี้ยประกันสมมติว่าในหนึ่งร้อยคนมีการเคลมค่ารักษาพยาบาลประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามีอัตราการเคลมสูงมากๆถ้าแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้บริษัทนะคะมีการเพิ่มเบี้ยประกันทั้งหนึ่งร้อยคนนะคะซึ่งในข้อนี้ก็อาจจะเป็นจุดด้อยที่ทำให้สำหรับคนที่ซึ่งทำให้ไม่ยุติธรรมกับคนที่ไม่ได้เคลมก็คือบางคนดูแลสุขภาพดีมากนะคะก็ไม่เคยเจ็บป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลก็อาจจะมีจุดนี้นิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อที่สองก็คือการเพิ่มเบี้ยประกันรายบุคคลนะคะที่มาดูในส่วนของหัวข้อที่สามนะคะการกำหนด co-payment นะคะ co-payment ซึ่งเราจะเห็นว่าในส่วนนี้นะคะก็อดีตที่ผ่านมาเราก็จะเห็นเฉพาะในส่วนของฝั่งวินาศภัยนะคะเช่นเราซื้อประกันภัยรถยนต์ใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่าเราต้องจ่ายส่วนแรกเช่น ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยค่ะแล้วที่เหลือเราถึงจะเคลมกับประกันภัยรถยนต์นะคะวันนี้ข้อเงื่อนไขตรงนี้นะคะก็มาใช้ในอุตสาหกรรมของประกันชีวิตด้วยนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าในนี้นะคะในอดีตที่ผ่านมาในตรงนี้ไม่มีนะคะแต่มาดูมาตรฐานอันใหม่นะคะเขาบอกว่านะคะ บริษัทประกันมีสิทธิ์กำหนด co-payment นะคะนั่นหมายความว่าทุกบริษัทมีสิทธิ์ที่จะกำหนดในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนแรกนะคะ การกำหนดให้ผู้ประกันต้องร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิค่ารักษารวมถึงส่วนที่เกินสิทธิค่ารักษาแต่ทั้งนี้บริษัทประกัน ต้องลดเบี้ยประกันด้วยเช่นกันนะคะข้อนี้กำลังหมายถึงว่าสมมติวันนี้เราเข้าโรงพยาบาลแล้วมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ที่ สองแสน บาทนะคะเขาบอกว่าผู้ประกันภัยต้องจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา สองแสน ตั้งแล้วก็คูณด้วย สามสิบ นะคะจะออกมาเท่ากับ หกหมื่น บาทใน หกหมื่น บาทเราต้องเป็นคนจ่ายเองหลังจากนั้นเข้าไปเทียบกับผลประโยชน์ของเราว่าเราเบิกได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเบิกเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้ายังมีส่วนเกินเราก็ต้องต้องคงต้องจ่ายเพิ่มอีกนะคะ และถัดมานะคะเพื่อนะคะอันนี้ก็เพื่อเพื่อแก้ปัญหาที่บริษัทประกันไม่สามารถขึ้นเบี้ยรายบุคคล ด้วยการขอรับความเสี่ยงที่น้อยลงและให้ผู้เอาประกันร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะถ้ามีในส่วนของ co-payment ก็จะทำให้เบี้ยประกันของลูกค้าถูกลงมานะคะนี่ก็คือในหัวข้อที่สองนะคะการกำหนดในเรื่องของ co-payment นะคะอ่าน่าจะเป็นข้อที่สามแล้วนะคะข้อที่สามนะคะทุกคนนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อที่สี่นะคะการเปรียบเทียบแบบประกันเข้าใจยากนะคะเรามาดูในอดีตที่ผ่านมานะคะเขาบอกว่านะคะ สักครู่นะคะ อ่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ อ่าโอเคนะคะ ประกันสุขภาพแบบเดิมเปรียบเทียบระหว่างแบบยากและเข้าใจยากนะคะก็แบบก็ยากอยู่แล้วเข้าใจก็ยากอีกนะคะก็วันนี้เรามาดูอันใหม่นะคะมีการปรับปรุงและแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูเขาบอกว่าปรับปรุงคำนิยามให้เข้าใจตรงกันนะคะและกำหนดหมวดมาตรฐานแบบประกันสุขภาพเป็น สิบสาม หมวดด้วยกันนะคะซึ่งแบ่งเป็นนะคะก็คือหนึ่งนะคะก็จะแบ่งเป็นในส่วนของผลประโยชน์กรณีเป็นผู้ป่วยในนะคะและผลประโยชน์กรณีผู้ป่วยนอกเขาก็จะแยกแบบชัดเจนให้เราเห็นนะคะว่าแต่ละหมวดหมู่นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะกรณีบริษัทประกันภัยไม่ได้ขายความคุ้มครองในหมวดใดสามารถแจ้งได้ว่าไม่คุ้มครองหรือกรณีมีการขายนอกเหนือ สิบสาม หมวดนะคะข้างต้นอาทิความคุ้มครองผู้ป่วยนอกนะคะทำเป็นบันทึกสลักหลังขยายความคุ้มครองทำให้เปรียบเทียบระหว่างแบบประกันได้ง่ายขึ้นนะคะก็คือในข้อนี้กำลังหมายถึงมันจะมีแบบประกันแบบเหมาจ่ายนะคะที่มี โอ พี ดี ผู้ป่วยนอกนะคะที่ลูกค้าสามารถเบิกได้ก็ในส่วนนี้เขาก็จะมีการบันทึกสลักหลังนั่นเองนะคะนี่ก็จะเป็นข้อที่สี่แล้วนะคะการเปรียบเทียบแบบประกันที่เข้าใจยากนะคะทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนของ สิบสาม หมวดที่เขามีการแบ่งย่อยนะคะมีอะไรบ้างนะคะก็ ตั้งแต่หมวดที่หนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็สี่ ห้านะคะนี่ก็จะเป็นของผู้ป่วยในทั้งหมดเลยนะคะในข้อที่หกนะคะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองจนถึงสิบสามอันนี้จะเป็นผู้ป่วยนอกนะคะเรามาไล่ดูกันเลยนะคะว่าในส่วนของผู้ป่วยในนะคะมีอะไรบ้างนะคะหมวดที่หนึ่งเลยเขาจะแยกเลยนะคะว่าค่าห้องค่าอาหารและค่าบริการ พยาบาลนะคะในแต่ละวันเบิกได้เท่าไหร่นะคะและข้อที่สองนะคะหมวดที่สองการบริการทางการแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยหรือบำบัดรักษาค่าบริการโลหิตและส่วนประกอบของโลหิตค่าบริการทางการพยาบาลค่ายาค่าสารอาหารทางหลอดเลือดและค่าเวชภัณฑ์ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมวดที่สองนะคะและหมวดที่สี่ค่ะค่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมแพทย์นะคะ ตรวจรักษาต่อการเข้าพักรักษา เป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในหมวดที่สามนะคะทุกบริษัทเขาก็จะเขียนแบบนี้เหมือนกันหมดเลยแล้วเบิกได้เท่าไหร่เขาก็จะชี้แจงให้เราทราบนะคะ และหมวดที่สี่ค่ะค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดศัลยกรรมและหัตถการต่อการเข้าพักรักษาเป็นผู้ป่วยในนะคะและข้อที่ห้าค่ะการผ่าตัดที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในเช่นเดียวกันที่เมย์ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะคะนั่นก็คือวันนี้การผ่าตัดบางอย่างนะคะลูกค้าก็ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลผ่าแล้วก็กลับบ้านได้นะคะต่อไปข้อที่หกนะคะก็จะเป็นผู้ป่วยนอกแหละก็คือไม่ต้องนอนนะคะก็เบิกได้นะคะ ข้อที่หกมีอะไรบ้างนะคะ นั่นก็คือค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องโดยตรงก่อนหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หรือค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกที่ต่อเนื่องเกี่ยวข้องโดยตรงหลังการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน ต่อการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่ง อันนี้กำลังพูดถึงก่อนและหลัง ก่อน ก่อนและหลังนะ บางครั้งก่อนที่จะทำการรักษาเราจะมีค่าใช้จ่ายและหลังจากออกจากโรงพยาบาลหมอมีการนัดหมายอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เบิกได้นะคะ จะก็จะอยู่ในส่วนของหมวดที่หกนะคะ หมวดที่เจ็ดค่ะ ค่ารักษาพยาบาลการบาดเจ็บกรณีผู้ป่วยนอกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในข้อนี้กำลังหมายถึงอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ และในข้อที่แปดค่ะ ค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังการเข้าพักรักษาเป็นผู้ป่วยในนะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วหมอมีการ follow up นะคะ ก็คือในส่วนนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นผู้ป่วยนอกอยู่นะคะ และข้อที่เก้า ข้อที่เก้าค่ะ การบริการทางการแพทย์เพื่อการบำบัดรักษาโรคไตวายเรื้อรังนะคะ โดยการล้างไตผ่านทางเส้นเลือดต่อรอบปีกรมธรรม์ ก็คืออันนี้เกี่ยวกับการรักษาโรคไตนะคะ ก็คือบางครั้งมันต้องฟอกไตนะคะ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของหมวดที่เก้านะคะ และหมวดที่สิบนะคะ ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อการบำบัดรักษาโรคเนื้องอกหรือมะเร็งนะคะ ด้วยรังสีรักษารังสีร่วมรักษาเวชศาสตร์นิวเคลียร์รักษานะคะ นี่ก็คือการรักษาเกี่ยวกับเนื้องอกนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับมะเร็งนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ หมวดที่สิบเอ็ดนะคะ การบริการทางการแพทย์เพื่อการบำบัดรักษาโรคมะเร็ง ด้วยเคมีบำบัดต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ และข้อที่สอง การบริการรถ รถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ ก็คือสมมติคนไข้ต้องการเรียกรถจากโรงพยาบาลมารับที่บ้านไปส่งที่โรงพยาบาล ก็จะอยู่ในหมวดที่สิบสองนะคะ และหมวดที่สิบสามนะคะ ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดเล็กนะคะ ก็คืออาจจะเช่นอาจจะผ่าตัดฝี อาจจะผ่าตัดหูดแบบนี้นะคะ ก็ในส่วนนี้อยู่ในหมวดที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของนะคะ ข้อที่ห้าแล้วนะคะ ข้อยกเว้นที่ไม่สมเหตุ เหตุผลนะคะ ซึ่งเรามาดูนะคะว่ามาตรฐานอันเก่านะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าข้อยกเว้นบางข้อที่ไม่สมเหตุผลนะคะ เช่นไม่คุ้มครองกรณี อันนี้คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นว่าหนึ่งนะคะ บาดเจ็บจากการร่วมทะเลาะวิวาทนะคะ สอง การบาดเจ็บขณะขึ้นหรือโดยสารท่าอากาศยานที่ไม่ได้จดทะเบียนเพื่อบรรทุกผู้โดยสารนะคะ สาม บาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ในอากาศยาน สี่ การบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นทหารและตำรวจนะคะ แล้วก็สี่นะคะ การบาดเจ็บจากการมันตรังสีนะคะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะคะ ประกันสุขภาพในส่วนนี้เขายกเว้นไม่คุ้มครองนะคะ นี่ในมาดูอันใหม่นะคะ เขาบอกว่ายกเลิกทั้งหมดเลย แล้วก็ให้ความคุ้มครองนะคะ ก็อันนี้จะเป็น ข้อที่ห้าแล้วนะคะ ข้อยกเว้นที่ไม่สมเหตุผลก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนของข้อที่หกนะคะ กรณี day case การรักษาแบบผ่าตัดแต่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ เขาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้กำหนดชื่อโรคแบบชัดเจนนะคะ บางทีก็ทำให้ลูกค้าแบบสับสนนะคะ ก็เรามาดูนะคะว่าอันใหม่มีการปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะคะ โอเคนะคะ เขาบอกว่า ในอันใหม่นี้นะคะก็ ไม่ได้กำหนดชื่อโรคแต่กำหนดคำนิยามที่ครอบคลุมนะคะ แทนทำให้สามารถครอบคลุมวิธีการรักษาในอนาคตได้แบบนี้ดีกับลูกค้านะคะ ซึ่งไม่ต้องไปเจาะจงเฉพาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าก็คำนิยามภาพรวมนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าการผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน หมายถึงการผ่าตัดใหญ่หรือการทำหัตถการผ่าตัดใหญ่หรือการใช้เครื่องมือบำบัดรักษาพิเศษที่ทดแทนการผ่าตัดใหญ่ได้ด้วย ไม่ต้องมีการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะคะ ก็คือก็การผ่าตัดใหญ่ที่ไม่ต้องพักรักษาตัวมันก็แปลความหมายตรงตัวอยู่แล้วนะคะ ก็คือก็อันนี้ก็สามารถเบิกได้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ การผ่าตัดเล็กหมายถึงการผ่าตัดระดับผิวหนังหรือชั้นผิวหนังหรือชั้นเยื่อบุนะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นเพนผ่าตัดเล็กนะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะเราจะเห็นว่านี่ค่ะก็คือ ผ่าตัดแล้วไม่ต้องนอน อันนี้ก็ครอบคลุมนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือผ่าตัดแล้วก็ไม่ต้องนอน อะไรก็ตามที่มาเป็นวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ลูกค้าผ่าแล้วกลับบ้านได้ อันนี้ก็เขาให้ความคุ้มครองนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของหัวข้อที่ห้าแล้วนะคะ ทีนี้มาดูในหัวข้อที่หกนะคะ การให้สำรองจ่ายนะคะ เราจะเห็นว่ามีลูกค้าหลายคนเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เรามาดูนะคะในอดีตที่ผ่านมาเขาบอกว่านะคะ บริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์สำหรับโรค เรื้อรังการเจ็บป่วยรวมถึงภาวะแทรกซ้อนหรือการบาดเจ็บ ที่ยังไม่ได้รักษาให้หายก่อนวันเริ่มมีผลคุ้มครองนะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าที่ มีประวัติมาก่อนนะคะ ก็บริษัทก็ไม่คุ้มครองอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นนะคะ ยกเว้นนะคะอ่ายกเว้นข้อที่หนึ่งนะคะ ผู้เอาประกันภัยได้แถลงให้บริษัททราบและบริษัทยินยอมรับความเสี่ยง ภัยโดยไม่มีเงื่อนไขข้อยกเว้นความคุ้มครองดังกล่าว หมายความว่าลูกค้าอาจจะมีประวัติเป็นเนื้องอกเป็นกระเพาะมาก่อนนะคะ และบริษัทนะคะได้รับรู้รับทราบแล้วก็มีการตรวจสุขภาพเรียบร้อยก็มีการให้ความคุ้มครองแบบนี้นะคะ ก็จะไม่มีปัญหานะคะ ทีนี้ในข้อที่สองนะคะ ทำประกันมานานกว่าสามปี และก่อนทำประกันห้าปี ไม่มีประวัติเป็นโรค เรื้อรัง การบาดเจ็บการเจ็บป่วย รวมถึงภาวะแทรกซ้อน สรุปคือบริษัทจะตรวจสอบข้อมูลการเจ็บป่วยเฉพาะก่อนทำประกัน ห้า ปี ข้อนี้นะคะ สมมติว่าเราเนี่ยตั้งแต่ทำประกันมาผ่านไป สี่ ปีไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ และปีที่สี่เราก็ไปตรวจเจอเป็นเนื้องอกนะคะ แบบนี้นะคะ บริษัทอาจจะให้สำรองเงินจ่ายแล้วบริษัทขอเช็คประวัติย้อนหลังไปที่ ห้า ปี อันนี้คือเราไม่เคยเป็นมานะคะ ไม่เคยเป็น ถ้าเกิดบริษัทเช็คแล้วไม่เป็นไรเขาก็จะเคลมให้เราปกตินะคะ อันนี้คือในเงื่อนไขอันเก่านะคะ เรามาดูอันใหม่นะคะว่ามีการปรับปรุงและแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าบริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์สำหรับโรคเรื้อรังการเจ็บป่วย รวมถึงภาวะแทรกซ้อนหรือการบาดเจ็บที่ยังไม่ได้รักษาให้หายก่อนวันเริ่มมีผลคุ้มครองนะคะ อันนี้ก็เห็นเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลูกค้าที่ยังไม่ได้รักษาให้หายขาดนะคะ ก็ไม่คุ้มครองเช่นเดียวกับอันเก่านะคะ เว้นแต่นะคะ เขาบอกว่าผู้เอาประกันภัยได้แถลงให้บริษัททราบและบริษัทยินยอมรับความเสี่ยงภัยโดยไม่มีเงื่อนไขข้อยกเว้นความคุ้มครองดังกล่าวนะคะ และข้อที่สองนะคะ ก่อนวันทำประกัน ห้า ปี และหลังวันทำประกัน สาม ปี ไม่มีประวัติเป็นโรคเรื้อรัง การบาดเจ็บ การเจ็บป่วย รวมถึงภาวะแทรกซ้อน สรุปคือบริษัทจะตรวจสอบข้อมูลการเจ็บป่วยนาน แปด ปี คือก่อนวันทำประกัน ห้า ปี และหลังวันทำประกัน สาม ปี หมายความว่า สมมติว่าเราทำประกันได้ประมาณ สี่ ปีนะคะ สี่ ปีนะคะ แล้วเราก็ไปตรวจเจอเป็นเนื้องอกเช่นเดียวกันนะคะ บริษัทจะทำการสืบประวัติย้อนหลัง แปด ปีนะคะ อันนี้แค่ ห้า ปีอันเก่านะ อันนี้จะย้อนไป แปด ปีนะคะ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นมาตรฐานประกันสุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะเริ่มใช้แล้วนะคะ หลายๆบริษัทนะคะ ก็จะมีจุดเด่นหลายข้อด้วยกันนะคะ ที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับลูกค้านะคะ เมย์ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ และสำหรับท่านที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว หากดูและฟังแล้วมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ